โอเคครับก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมครับฮิโนมิก้าครับ ซีรีส์ห้าร้อยนะพี่น้อง แต่เป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หัวนอกคัสซีนอกนะครับ เอาไงดีครับ เปิดอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบกว่าๆครับนี่กระจกเลดนะครับ ใส่หมวกมีแก้มเลดกันชนเลด ยังไม่มีบุบมีถลอกนะครับ เดี๋ยวดูภายในครับ ภายในสะอาดนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านมากครับ สวยงามเลยอ่ะ แอร์เย็นครับ ในสะอาดนะครับ โอ้แอร์เย็นครับ หอมด้วยพี่กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งหมดไหมกระจกไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมด ลงได้ครับ โอ้ใช้ได้ครับ ภายในแจ่มเลยครับ ของทุกปี้แต่ด่วนครับ ดูคัสซีครับโอ้คัสซีเป็นคัสซีเดียวหลังเลยครับ คัสซีตัวนี้น่าจะเป็นอ่าสเปคดำมาก่อนครับ เป็นคัสซีเล็ก ปลายเขาจะเรียวเล็กนะครับ ปกติจะเป็นคัสซีใหญ่ตลอดนะครับ จะเป็นรถช่วงยาว อันนี้จะเป็นรถช่วงสั้นมาจากนอกครับ รถช่วงสั้นมาจากนอกก็จะเป็นคัสซีเรียวข้างหลังนิดนึงครับ เกียร์ครับ เป็นเครื่องหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ เอช โอ เจ็ด ดี นะครับ อันนี้ต้องแกะไปทำบูทใหม่ครับ เดี๋ยวให้พี่เขายกหัวให้ดู ปกติครับปั๊มพวกหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าก็จะมาไวอย่างเงี้ยบอกดำยังไม่มีรั่วนะครับ ขาข้างก็ยังไม่มีรอยบุบนะครับ มีสีเพราะว่ารถใช้งานประมาณสองปีครับมีฝาท้ายต้องเพราะรถใช้งานแล้วครับ จะประมาณนี้ครับ พื้นก็ยังโอเคอยู่เอาไงดีพี่น้อง ฝั่งนี้ครับ วนท่อมาแล้วครับวนท่อมานิดนึง เสาแหนบเสาแหนบ เป็นเครื่องร้อยเก้าห้าครับ เขาน่าจะแอร์ทำงาน ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอครับ พี่เดี๋ยวยกหัวให้ผมดูหน่อยไหม เอฟ ดี ครับ แท็กซี่นอกสเปคแคปนะครับ แท็กซี่ตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่เขายกหัวให้ดูนะ นี่ครับ โอ้อันนี้แป๊บน้ำมันรั่วนะ แป๊บน้ำมันรั่ว อ๋อตัวรัดมัน
ครับ
อ๋อมันก็เลยไหลลงมานี่เหรอ
ครับไหลลงนี่
อ๋อแค่
ใจนั่นแหละนั่นแหละ
เปลี่ยนเปลี่ยนสายนี่ก็หายแล้วมั้ง
เรียนแต่ซ้ายนี่ก็ได้แล้ว
เนาะมันไหลลงมาเนี่ย
ครับ
มันก็เลยพวกนี้ก็เลยเปียกใช่ไหม
นั่นแหละ
ที่จริงไอ้ตัวนี้ไม่ได้รั่วหรอก
ไม่ไม่รู้
รั่วตรงนี้ครับ
ครับนั่นแหละ
ซื้อสายยางมาใส่ใหม่แล้วก็ตัวล็อกใหม่ก็น่าจะอยู่ โอ้เครื่องยังนิ่มอยู่เลยเนี่ย อ๋อพัดลมแผงแอร์อยู่นี่เหรอปกติมันจะติดอยู่ตรงนี้เหรอ นี่อยู่ตรงนี้ครับ เอฟ ดี นะครับ ภาษีนอก อะไรวะ ดูท่อหายใจนะครับยังไม่มีออกนะครับยังไม่มีไอนะครับ เป็น คันเร่งบนครับ ดูเครื่องเอาครับ ยังแห้งดีอยู่ครับ แต่มันเป็นร้อยเก้าห้าครับปกติเมกานี้มันจะเป็น เจ โอ นะครับปกติจะเป็น เจ โอ อันนี้สั่งต่อวางมาอย่างนี้บ่พี่ ปกติถ้าไม่กล้ามันจะเป็นพวก เจ โอ เจ็ด เจ โอ แปด มาเนาะ อันนี้อยากได้ร้อยเก้าห้าบทตอนแรก
ตอนแรกเล่นร้อยเก้าห้า
ทีนี้อยากอยากได้สองสี่ อยากลองเปลี่ยนเล่นคอมมาเร็วดู อยากได้ แปด อี ครับ ก็เลยว่าจะขายคันนี้ ก็เลยมาดูครับ เอายังไง ภาษีเต็มครับ เอกสารพร้อมโอนเลยครับ แต่เงินไม่ค่อยพร้อมครับ <laughs> สำคัญครับ พวกท่อเนี่ย ถ้าดูไม่ดีเอาฝุ่นเข้าได้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต้องคุยเรื่องเอกสารแป๊บนะครับ โอเคครับ พอดีคุยเรื่องเอกสารอยู่เนาะ เอกสารก็ครบครับ พร้อมโอนนะครับ รถใช้งานน่าจะ เอ่อ น่าจะประมาณสองปี สองปียังพี่ สองปียัง สามปี รถสามปีครับ เป็นเครื่องร้อยเก้าห้าครับ พอดีเจ้าของบอก อยากแรงกันนี้ครับ เขาอยากได้ เป็น แปด อี ครับ อยากได้ จี โอ แปด อี อยากลองเล่นคอมมันเร็ว ก็เลยจะขายครับ พอดีก็เลย ถ้าราคาถูกใจครับ ก็ว่า นี่อยู่ ก็เลยลองเข้ามาดูนะครับ โอ้ เป็นกระทะชุบครับ แต่ถามว่าสภาพเครื่องก็โอเคนะครับ เครื่องรุ่นนี้ถือว่าใช้งานทนนะครับเนี่ย เป็นคันเร่งบนครับ คันเร่งบนนะครับ เพราะว่า คันเก่าของพี่หมวยสิบกว่าปีครับไม่เคยได้แกะเลย ก็ถือว่ารถใช้งานทุกวันครับ มันก็ยังดีกว่าเราไปดูรถจอดนะครับ รถที่ใช้งานทุกวันอย่างนี้มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว นะครับ ถ้าเป็นรถจอดนี่ต้องเอามาก็กว่าจะลงตัวครับ อันนี้รถใช้งานทุกวันนะครับ ไม่รู้จะดูอะไรครับ รถถือว่าสวยอยู่ รถผ่านอยู่ครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้แค่เอาเปิดฝาไป ให้ลงเกลืองตีบูทให้ใหม่แค่นั้นเอง ภายในอะไรก็อยู่สวยหมดครับ หัวก็ยังไม่มีผุนะครับ รถใช้งานได้สามปีครับ คือบ่ฮู้นะ ว่าจะมีเงินซื้อเนาะ บ่คือจะมีบ่มีเงินนี่ละ ต้อง รอลุ้นครับว่า จะยังไงนะพี่น้องนะ ไม่รู้จะดูตรงไหนครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับ ก็มีแค่สายน้ำมันรั่วนะครับ เครื่องก็ยังฟิตดีอยู่นะครับ ยังนิ่มดีอยู่ เครื่อง เอช โอ เจ็ด ดี ก็ถือว่าใช้งานทนนะครับ ใช้ทนใช้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือเขาสั่งประกอบมาคือเขาอยากได้ร้อยเก้าห้าแต่แรกครับ พอดีอยากได้เป็นของเร็วสองร้อยสี่สิบเลยว่าจะขายตัวนี้เขาว่าถ้าราคาถูกกันก็ขายครับ ก็เลยมาดูนะครับว่าจะถูกใจไหม ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมคุยเรื่องรายละเอียดแป๊บนึงครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ รอลุ้นนะครับพี่น้อง ว่าจะยังไงนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาเพื่อนไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ